มากขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาบริหารในส่วนของก้นนะคะ เน้นๆเลยแล้วก็ขาด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีท่า squat เยอะนะคะ แล้วก็เป็นท่าที่เราสามารถทำได้แบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์และใครที่เจ็บเข่าเนี่ยก็ยังทำได้ด้วยนะคะ มาก่อนอื่นเรามา warm up ขากันก่อนเลยนะคะท่าแรกให้ยกไปข้างๆแบบนี้นะคะสิบห้าครั้งนะคะ เดี๋ยวเรานับไปพร้อมๆกันเลย เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกห้าที สาม สี่ ห้า โอเค ทีนี้สลับข้างนะคะ warm up ฝั่งนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกห้าทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ต่อไปท่า squat นะคะ เรา warm up squat นิดนึงเนาะ ให้เข่าของเราให้ warm up นิดนึง มาสิบห้าครั้งเหมือนเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อีกห้าทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค warm up เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ แต่ละท่าดาวไม่อยากให้คุณทำไวเกินนะคะ อยากให้โฟกัสมากที่สุดและทำช้าๆ แต่โดนดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะ คว่ำลงไปเลยอย่างนี้ เสร็จปุ๊บนะคะ กระดกเท้าอย่างนี้นะคะ เสร็จจากตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นอย่างนี้นะคะ นิดเดียว มาสี่สิบวิ ปึ๊บ ท่านี้จะเมื่อยมากเลยนะคะ หลังๆเดี๋ยว อย่าเอาขาลงอย่างเดียวนะคะ ห้ามขี้โกงนะคะ ท่านี้ ค้างไว้ ท่านี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ก้นกลมๆเด้งๆ และอยากให้ต้นขานะคะ firm เริ่มเมื่อยละ ค้างไว้ ห้าลง นี่มีคนเริ่มจะเอาลงแล้วนะคะ อืม สุดยอดนะคะ มาสลับข้างกัน สลับข้างก็อย่าลืมนะคะ กระดกเท้าเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ อย่าปล่อยเท้านะคะ ยิ่งเรากระดกเท้าแล้วมันจะเกร็ง มันจะสร้างแรงที่มันเกร็งขึ้นมานะคะ มันโดนมากขึ้น
You lost your powers over me.
อดทนไว้ เราจะต้องผ่านมันให้ได้ แค่ท่าที่สองเองมา สู้ตาย ฮึบยาวขาลง ทนไว้ ทนไว้ทนไว้ โอเค ต่อไปนะคะก้าวขาฝั่งนี้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะ จะเป็นท่าแบบนี้เสร็จปุ๊บเตะไปด้านหลังกลับมานะคะ เตะ กลับ เดี๋ยวเราทำทีละข้างนะคะ การหายใจ หายใจออกตอนที่เราเตะนะคะ พร้อมๆกันหายใจออกปุ๊บก็เตะ อันนี้ตามมองที่จุดเดียวนะคะจะทำให้เราทรงตัวได้มากขึ้นเอามือประคองไว้จะได้ไม่ล้มไปข้างหน้านะคะ โอเค เสร็จสลับข้าง หูโดนก้นดีมากเพิ่งจะท่าที่สี่เอง มามาปั้นก้นกันต่อ
I got you under my skin, yeah.
อีกนิดเดียว ฮึบสู้เข้าไว้ พองไว้ก้นเรามันต้องกลมสวยเพื่อก้นเด้งห้ามหยุด
Sad man don't have no one else, what you trying to prove?
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำทีละข้างเหมือนเดิมยกไปข้างๆนะคะ ขาตรงนะคะเสร็จปุ๊บจากตรงนี้ค่อยๆยก
When do you take
ฟึบ
time? See what you left behind, darling, why you let us down, yeah.
เกร็งหน้าท้องไว้
What we had was real, but you will never come around.
I got you under my skin.
Got you, yeah. Got my skin, got you, yeah. Under my skin, got you, yeah.
นี้ยกแบบตรงนะคะ
I got you under my skin.
เสร็จท่านี้เดี๋ยวจะพับขาเข้ามา
Got you, yeah. Under my skin, got you, yeah. I got you under my skin, got you, yeah. Under my skin, got you, yeah. Under my
โอเค ทีนี้มุกเมนต์เดิม แต่ว่าเราจะพับขานะคะ เวลายกก็ยกอย่างนี้เลย ท่านี้มันก็จะทำง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ
I got you under my skin.
เกร็งหน้าท้องไว้อย่าให้ตัวส่ายเยอะเกินไป ใช้แรงจากก้นและขานะคะ ยกขึ้นมา ตอนนี้ก้นเราต้องเมื่อยแล้วนะคะใครที่ทำแล้วไม่เมื่อยแสดงว่าท่าเรายังไม่ถูกต้องนะคะพยายามทำตัวให้ตรง เกร็งไว้และนิ่ง ส่วนที่เราขยับก็คือแค่ส่วนของ ขาเท่านั้นนะคะตามองไปที่เสื่อเลยค่ะ ไม่ต้องแหงนนะคะ มาต่อไปสลับข้างนะคะ เริ่มจาก ยกแบบตรงก่อน ยกแบบตรงก็จะยากนิดหนึ่งนะคะพยายามทำให้ได้ อดทนไว้ตึ๊บ เมื่อยก้นสุดๆเลยตอนนี้ เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำท่าสควอตแบบเยอะแยะนะคะถึงจะโดนก้นโดนขาเราทำท่าพวกนี้ มันก็โดนมากแล้วนะคะ โอเคต่อไปพับขาง่ายกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็เมื่อยเท่ากัน มาสู้ๆอีกแค่สามท่าหลังจากท่านี้นะ พลิกตัวไว้ เปิดแค่ขา ตามองไปที่เสื่อ หายใจออกตอนยก ต้องทำให้เสร็จนะคะ อย่าแพ้ใจตัวเองมาต้องเอาชนะให้ได้ ท่องไว้นะคะ หุ่นสวยหุ่นลีนมันจะต้องเป็นของเรา ความพยายามทุกอย่างนะคะมันไม่สูญเปล่าแน่นอน ขอให้ตั้งใจและทำอย่างเต็มที่ค่ะ มาเสร็จแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สามท่าเนาะ นอนลงไป จริงๆไม่ต้องนอนนะ เอาแบบแค่นั่งไปเสร็จปุ๊บอะยกก้นขึ้นมาเตะ แล้วก็เตะ แล้วก็ลง ง่ายๆนะคะยกนิดเดียวเตะ เตะแล้วก็ลง โอเค เมื่อกี้ยกนิดเดียวใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราจะยกมากกว่าเดิมนะคะ จะยกขึ้นมาเลยแบบนี้ แล้วก็ ดึงเข่าขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็กลับมา ขึ้นฟึบ ยกเข่า ไม่ต้องทำไว ค่อยๆลง ยก ใกล้จะความจริงแล้วมาเซตนี้ โอเค ต่อไปนะคะ นอนลงไปเลย นอนไปจริงๆละ นอนเสร็จปุ๊บ งอขาขึ้นมาแบบนี้ เราจะยกทีละข้าง กลับมา ดีมากค่ะ ถ้าลองสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งก็จบแล้วสำหรับเซตนี้ เรียกพลังกลับขึ้นมา ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดแรงเกิดนะคะ ห้ามท้อถอยเด็ดขาด วันนี้วันที่สามแล้ว เราลองทำให้ได้นะคะ ทำให้จบโปรแกรม แค่สิบสี่วัน อ่ะ สลับข้างแล้วนะคะ ไป การที่เรายกขาหนึ่งข้างเนี้ยมันจะเพิ่มแรงนะคะ หนักให้กับอีกข้างหนึ่งนะคะเพิ่มความท้าทาย ให้กับกล้ามเนื้อขาของเรานะคะมันจะได้ firm firm เด้งๆสวยๆเซลลูไลท์จะได้หายนะคะ ยกก้นขึ้นมาสูงๆฮึบ หายใจออกด้วยฮึบ ฮึบ โอเค ดีกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะท่าแรกนะคะ คว่ำลงไปเลยอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะกระดกเท้าอย่างนี้นะคะ เสร็จจากตรงนี้ค่ะ ดันขึ้นอย่างนี้นะคะนิดเดียว มาสี่สิบวิ ปึ๊บ ท่านี้จะเมื่อยมากเลยนะคะหลังๆเดียวอย่าเอาขาลงอย่างเดียวนะคะ ห้ามขี้โกงนะคะท่านี้ ค้างไว้ ท่านี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่อยากได้ก้นกลมๆเด้งๆและอยากให้ต้นขานะคะเฟิร์ม เริ่มเมื่อยละ ค้างไว้ห้าลง นี่มีคนเริ่มจะเอาลงแล้วนะคะ อืม สุดยอดนะคะมาสลับข้างกัน สลับข้างก็อย่าลืมนะคะกระดกเท้าเหมือนเดิมอย่างนี้นะคะ อย่าปล่อยเท้านะคะยิ่งเรากระดกเท้าแล้วมันจะเกร็งมันจะสร้างแรงที่มันเกร็งขึ้นมานะคะมันโดนมากขึ้น อดทนไว้ เราจะต้องผ่านมันให้ได้ แค่ท่าที่สองเองมา สู้ตาย ฮึบยาวขาลง ทนไว้ ทนไว้ทนไว้ โอเค ต่อไปนะคะก้าวขาฝั่งนี้ขึ้นมา เสร็จปุ๊บตรงนี้นะคะ จะเป็นท่าแบบนี้เสร็จปุ๊บเตะไปด้านหลังกลับมานะคะ เตะ กลับ เดี๋ยวเราทำทีละข้างนะคะ การหายใจ หายใจออกตอนที่เราเตะนะคะ พร้อมๆกันหายใจออกปึ๊บก็เตะ อันนี้ตามมองที่จุดเดียวนะคะจะทำให้เราทรงตัวได้มากขึ้นเอามือประคองไว้จะได้ไม่ล้มไปข้างหน้านะคะ โอเค เสร็จสลับข้างหูโดนก้นดีมากเพิ่งจะท่าที่สี่เอง มามาปั้นก้นกันต่อ อีกนิดเดียว ฮึบสู้เข้าไว้ ท่องไว้ก้นเรามันต้องกลมสวยเพื่อก้นเด้งห้ามหยุด โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำทีละข้างเหมือนเดิมยกไปข้างๆนะคะ ขาตรงนะคะเสร็จปุ๊บจากตรงนี้ค่อยๆยก ฟึบ เกร็งหน้าท้องไว้ นี้ยกแบบตรงนะคะ เสร็จท่านี้เดี๋ยวจะพับขาเข้ามา โอเค ทีนี้ movement เดิม แต่ว่าเราจะพับขานะคะเวลายกก็ยกอย่างนี้เลยท่านี้มันก็จะทำง่ายกว่าเมื่อกี้นิดนึงนะคะ หน้าท้องไว้อย่าให้ตัวส่ายเยอะเกินไป ใช้แรงจากก้นและขานะคะ ยกขึ้นมา ตอนนี้ก้นเราต้องเมื่อยแล้วนะคะใครที่ทำแล้วไม่เมื่อยเนี่ยแสดงว่าท่าเรายังไม่ถูกต้องนะคะพยายามทำตัวให้ตรง เกร็งไว้และนิ่ง ส่วนที่เราขยับก็คือแค่ส่วนของ ขาเท่านั้นนะคะตามองไปที่เสื่อเลยค่ะ ไม่ต้องแหงนนะคะ มาต่อไปสลับข้างค่ะ เริ่มจาก ยกแบบตรงก่อน ยกแบบตรงก็จะยากนิดหนึ่งนะคะพยายามทำให้ได้ อดทนไว้อึ๊บ เมื่อยก้นสุดๆเลยตอนนี้ เห็นไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำท่าสควอตแบบเยอะแยะนะคะถึงจะโดนก้นโดนขาเราทำท่าพวกนี้ มันก็โดนมากแล้วนะคะ โอเคต่อไปพับขาง่ายกว่าเดิมนิดนึงแต่ก็เมื่อยเท่ากัน มาสู้ๆอีกแค่สามท่าหลังท่านี้นะ พลิกตัวไว้ เปิดแค่ขา ตามองไปที่เสื่อ หายใจออกตอนยก ต้องทำให้เสร็จนะคะ อย่าแพ้ใจตัวเองมาต้องเอาชนะให้ได้ ท่องไว้นะคะ หุ่นสวยหุ่นลีนมันจะต้องเป็นของเรา ความพยายามทุกอย่างนะคะมันไม่สูญเปล่าแน่นอน ขอให้ตั้งใจและทำอย่างเต็มที่ค่ะ มาเสร็จแล้วนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ สามท่าเนาะ นอนลงไป จริงๆไม่ต้องนอนนะคะเอาแบบแค่นั่งไปเสร็จปุ๊บอะยกก้นขึ้นมาเตะ แล้วก็เตะ แล้วก็หลบง่ายๆนะคะยกนิดเดียวเตะ เตะแล้วก็หลบ โอเค เมื่อกี้ยกนิดเดียวใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราจะยกมากกว่าเดิมนะคะ จะยกขึ้นมาเลยแบบนี้ แล้วก็ ดึงเข่าขึ้นอย่างนี้นะคะแล้วก็กลับมา ขึ้นฟึบยกเข่า ไม่ต้องทำไว ค่อยๆลง ยก ใกล้จะความจริงแล้วมาเซตนี้ โอเคต่อไปนะคะนอนลงไปเลย นอนไปจริงๆละ นอนเสร็จปุ๊บ งอขาขึ้นมาแบบนี้ เราจะยกทีละข้าง กลับมา ดีมากค่ะ ถ้าลองสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งก็จบแล้วสำหรับเซตนี้ เรียกพลังกลับขึ้นมา ทำให้เต็มที่ ทำให้สุดแรงเกิดนะคะ ห้ามท้อถอยเด็ดขาด วันนี้วันที่สามแล้ว เราลองทำให้ได้นะคะทำให้จบโปรแกรม แค่สิบสี่วัน อ่ะสลับข้างแล้วนะคะ ไป การที่เรายกขาหนึ่งข้างเนี้ยมันจะเพิ่มแรงนะคะ หนักให้กับอีกข้างหนึ่งนะคะเพิ่มความท้าทาย ให้กับกล้ามเนื้อขาของเรานะคะมันจะได้ firm firm เด้งๆสวยๆเซลลูไลท์จะได้หายนะคะ ยกก้นขึ้นมาสูงๆฮึบ หายใจออกด้วยฮึบ ฮึบ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเรามา cool down กันต่อนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนาะ มาทีนี้นะคะ มา cool down ดึงขาของเรานะคะยืดขาหน้านะคะ ดึงค้างไว้นะคะ ส่วนที่เราต้องรู้สึกก็คือกล้ามเนื้อขาหน้าของเรา ดึงไว้ ที่สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคสลับข้าง ถ้าไม่โดนนะคะให้ดึงไปด้านหลังนะเนี่ยลอยออกจากพื้นนิดนึงได้นะคะ ดึงค้างไว้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เปิดสะโพกยืดค้างไว้ตรงนี้นะคะ แป๊บหนึ่งหายใจเข้าออกนะคะ เข้าลึกออกยาวๆสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วก็ค่อยๆค่ะไม่ต้องรีบค่ะค่อยๆสลับฟัง ฮึบ เหมือนเดิม ทิ้งน้ำหนักตัวลงไป เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคค่ะ นี้นะคะขาคู่เลยมาไว้ด้านหน้าค่ะ จับปลายเท้าหรือข้อเท้าก็ได้นะคะ ค้างไว้ หายใจเข้า สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง